สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Miss chudaris นะคะ ก็คือวันนี้นะถือว่าเป็นคลิปแรกวิดีโอแรกนะ เดี๋ยววันนี้อีปะจะพาไป อ่ากินร้านส้มตำนะคะ แถวแถวเขาเรียกอะไรแถวแถว เอ่อ <laughs> นึกไม่ออกอีไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ พอดีว่าคุยกันกับเพื่อนนะแล้วคือต่ายอะ เออทักมาว่าเฮ้ยชะนีไปหาอะไรกินกันนะ วันนี้ก็เลยโอเค ไปก็ได้นะคะ ตอนแรกก็เมื่อกี้เนี่ยยังใส่กางเกงวอร์มอยู่เลยวันนี้เปลี่ยนชุดแล้ว โอเคไหมเดี๋ยวเราจะไปกินส้มตำกัน เดี๋ยวปิดก่อน ไปกินส้มตำกันนะคะ ช่องนี้เนี่ยคือก็จะเป็นบล็อกส่วนตัวนะคะ คืออีปะก็จะเน้นในเรื่องของเนื้อหาของแบบพวกสุขภาพอะไรเงี้ยเนาะ หรือไม่ก็เวลาที่เราเนี่ยจะต้องไปทานอาหารนอกบ้านอะไรเงี้ย แล้วเราควรที่จะเลือกอาหารยังไง นะ ไปกินอาหารนอกบ้านอะไรเงี้ยนะคะ เราควรที่จะเลือกอาหารแบบไหนอะไรประมาณนี้ที่ หลีกเลี่ยงอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ไปกันเลยค่ะ คนกำลังไปแล้วเราก็จะมี <laughs> คนมาคอยส่งเรา โอ้โหพี่ตังทำตัวน่ารักสุดๆเลย สุดๆเลย เดี๋ยวแม่มานะคะแม่ไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวแม่มานะคะสุดหล่อของแม่ โอ้ดูความน่ารักของพี่ตังสิคะ ความน่ารักของฮารี่ด้วย กระโดดอึ๊บโดดแล้ว โดดอึ๊บนานมาแล้วสุดหล่อของแม่ดูพุงดูพุงดูพุงอุ๊ยอุ๊ยเราไม่ให้เขาดูกระจูเนาะดูพุงอย่างเดียวเดี๋ยวแม่มาโอเคไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยวมามีมานะคะไปแล้วไปแล้ว <laughs> ฮารี่เดี๋ยวแม่มานะคะ ไปแล้วนะคะ จุ๊บไหมคิดไหม ไม่จุ๊บก็ได้ไปแล้วค่ะทุกคนออกมาแล้วปากซีดมาก <laughs> ทำไมปากซีดอย่างนี้ นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านชิคชอนนะคะชิคชอนไก่กรอบเกาหลีนะคะณนครสวรรค์นะคะจะไปรับเจ๊ต่ายนะ เพื่อที่จะออกไปกินส้มตำกันนะคะ ไปแล้วไปแล้วนางนัดประมาณสัก สามโมงเฮ้ยตอนนี้สามโมงครึ่งแล้วเหรอ นางบอกว่าเจอกันอ๋อนางบอกเจอกันสามโมงครึ่งนะคะตอนนี้ สามบ่ายสามสามสิบสองแล้วนะคะ ก็ อุ้ยรถ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ มาถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะกำลังรอคุณนาย ออกมาจากร้านนะคะ วันนี้ปิดร้านจ้ะ ไม่ได้เปิดนะคะ ทิกชอนทิกชอน กำลังมาแล้วกำลังมาแล้วรออีกแป๊บนึง มาแล้วค่ะ เอออ่ะ อ่ะเปิด อืดอ้าว ไม่มีแรงอ่ะ อืบเหยียบ อืม อืม ประตูร้านนางก็ฝืดเหลือเกิน เอาโกงตูด อ้าว ได้ไหม มาค่ะ มาค่ะ <laughs> เหลืองมาเลยค่ะ นางก็เหลืองมาเลยนะคะ วันนี้ มาแล้วนะคะ
ขับรถยังจะถ่ายอะไร
เฮ้ยเฮ้ยปิด ปิด ปิด อันนี้ดิ ปิด ปิดเพลง ปิดเพลง ตอนนี้นะคะเราก็มารับคุณนายต่ายแล้วนะคะ วันนี้ช่วย present ร้านหน่อยค่ะ ว่ากำลังจะพาไปที่ไหน เพราะว่าไม่เคยไปกินเลย เออเออ
อยากรู้ไหมว่าอะไรที่แซ่บ
เออ
ฉัน
เออ
หยอก เดี๋ยวจะพาไปกิน
ไม่ไหวนะมีเพื่อนแบบเนี้ย
บรรยากาศดีแล้วพ่อค้าดีกว่าหยอกบรรยากาศดีแล้ว
กูต้องไปใส่ซาว
อาหารก็ดีเหมือนกัน
<laughs> หยอก
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
หยอกเรื่องจริงไงพ่อค้าแซบเนี่ย
หยอก พ่อค้าแซ่บอะไรล่ะเป็นกรรมกรเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา
ถือถาดบ่อย
มีมีชื่อร้านไหมคะ
มีค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ
ร้าน ซุ้มส้มตำ
ซุ้มส้มตำนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ
หนองปิง
หนองปิง จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์
โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะคะว่า
รีวิว
โอเคค่ะ รีวิวนะคะว่า
ต้องคอยแก้ให้ตลอด
รสชาติเป็นยังไง เพราะว่าอีฟก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองคุณนายต่ายเขาสัมผัสจากลิ้นไปแล้วนะคะ เขาต้องเลียตั้งแต่ขอบบันไดไปเลยนะคะ ตอนที่เขาสัมผัส
อันนั้นไม่น่าใช่ส้มตำแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่ พ่อค้าหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ข้าวไม่แซ่บอ่ะเดี๋ยวขากลับแล้วก็กินข้าวแกงแขนลายปะเฮ้ย
โอเค เฮ้ย
ไม่เอา
ได้หมดแหละกินได้ทุก
มันเป็น ไม่ได้มันเป็นอดูตเฮ้ยยังไม่ได้ดูด
ทุกอย่าง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเขาดูนะ
สายสาย เขาไม่ดูหรอก
โอเค เราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ เอ้า ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศดีแค่ไหน
ใช่ ไปดูกันนะคะ ตอนนี้ถึงแล้ว อยู่ริมน้ำบรรยากาศดีมาก โอเคค่ะ
ไป
ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วตามมาเลย นั่งตรงไหน ตรงนี้หรือว่าตรงนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้แดด ไปฝั่งนู้นได้ใช่ไหมคะ ไปฝั่งนู้นได้ใช่ไหมคะ โอเคโอเค นั่งนี่แหละ
ว้าว
แดดส่องหน่อย
ได้ที่นั่งแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูอาหาร เมนูอาหารตามนี้เลยใช่ไหมคะพี่ อ๋อขอเมนูนะคะ บรรยากาศนะคะก็
ๆไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารเยอะมากๆเลย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ก็จะมีพวกตำส้มตำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ประเภทยำเยอะมาก นะอ่ะมาเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไร เรื่องอะไรคะตอนนี้แดดเข้าปะ
แดดค่ะ
อ่ะสั่งอะไรบ้างคะคุณนาย ก็มีตำปูหอยดองนะคะตำปูปลาร้าหอยดองแล้วก็ตำไทยไข่เค็มแล้วก็
มัน
กินอะไรอะไก่ย่างอะไรอย่างงี้ไหม
มันจะมีเมนูหนึ่งที่แบบมากินครั้งที่แล้วคือเด็ดมาก
เลือกเลยค่ะ
แต่นะ
เพราะดิฉันเองก็ไม่เคยไม่เคยมาเหมือนกันต้องบอกว่าบรรยากาศดีนะคะนั่งอยู่ริมน้ำนะรู้สึกว่าข้างในเนี่ยเขาจะเอ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเออน่าจะน่าจะเป็นบ่อปลานะคะแล้วก็
เลี้ยงเลี้ยง
บรรยากาศก็เป็นกระท่อมกระท่อมกระท่อมแบบนี้เขาจะได้ยินเสียงน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
มันคืออะไรวะ
อะไรอะสั่งที่กูกินได้ด้วยนะไม่กินเนื้อสัตว์
มันก็สั่งอย่างอื่นสิ
มีต้มอะไรไหม
ต้มนี้
เดี๋ยวเราทำ
อ่ะเลือก
เอาเครื่องดื่มอะไร
เครื่องดื่มน้ำเปล่าปะฉันไม่กินอย่างอื่นอยู่แล้วมันถามทำไม
น้ำก็ได้อืม
ทำไมถามเหมือนอยากให้กินอ่ะ
นี่มันทำตรงนี้บ้างที่มันคนเลือก
นี่คะที่มันเป็นเลือดเลือดอ่ะเขาเรียกอะไรอะ ลูกลูกหนูก็ต้องเขียนตรงนี้ แล้วก็เขียนว่าเลือดหรือว่าสดหรือว่าไง ดิบเหรอ ดิบทั้งคู่อ่ะ หนึ่ง
มากระป๋องนะคะกินดิบค่ะ
อ่ะจะเอาต้มต้มอะไร อ่ะ
มีอ่อมอะไรที่มีผักผักเยอะๆปะ
อ่อม นี่ไง ต้มจืดเต้าหู้สาหร่าย ต้มจะคงจะมีแค่นั้นอะ
อ่ะเอานี้ก็ได้ ต้มจืดเต้าหู้อ่ะสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวเรามาลองอาหารกันนะคะมาดูซิว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่าเนาะแล้วหน้าตาเป็นยังไง
ข้าวเหนียวมันกินข้าวเหนียวปะสอง
เออ
ขนมจีน
อาหารมาแล้วจ้า วางเลยค่ะพี่ <laughs> ส้มตำ ขอบคุณค่ะอันนี้ยังไม่ครบใช่ปะได้ ยัง ค่ะ มาแล้วนี่นะคะ จะเป็นซุปหน่อไม้นะ
อีผ่านมาดูดิต้น
แล้วก็ตำ
อีผ่านมาดูดิต้น
เพื่อนก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปแป๊บ
ของหนูข้าวเหนียวจ้า
อ่าถึงแล้วค่ะ ข้าวเหนียวสอง เหลือต้มอะไรนะ ต้มจืด อีกหนึ่งอย่าง อันนี้ก็จะเป็นตำอะไรวะ
ไข่เค็ม
ตำไข่เค็มนะคะตำไทยนะ
กินได้ยังอ่ะ เอาจานช้อนมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หยิบจานหยิบช้อนแป๊บหนึ่งนะคะเอาไป เดี๋ยวลองชิมก่อน นี้ตำไทยไข่เค็ม ซิว่ารสชาติเป็นไงบ้าง มีไข่ด้วย เห็นไหม อืม อร่อย รสชาติใช้ได้มากเลยค่ะ
อร่อยปะ
อร่อย นะ เจ๊ต้าจะชิม
หอยดองเน้นๆ แซ่บๆเลยจ้า
วันนี้เขาชอบส้มตำหอยดองแต่ไหนแต่ไรแล้ว หอยดองคือตัวใหญ่มาก จิ้ม อือหือ อร่อยจริงว่ะนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ราคาคุยนะคะทุกคน อร่อยจริงๆ ซุปหน่อไม้นะคะ ดี
บอกแล้ว ดีกับบรรยากาศอาหาร
ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่อยากกินแบบว่า อะไรนะต้มยำแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งได้นะ แต่ว่าครั้งนี้มาแบบไม่ถนัดต้มอ่าต้มยำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าสั่งต้มยำมาเพื่อนก็จะกินเนื้อได้แค่คนเดียวไง เพราะว่าอีฟบนไว้ <laughs> บนไม่กินเนื้อสัตว์นะ ก็จะกินพวกไข่อะไรเงี้ยได้ แต่ปกติอีฟไม่ค่อยชอบเป็นอ่าเป็นคนไม่ค่อยชอบกินตำไทยนะ แต่ว่าร้านนี้อร่อย
น้ำเนื้อไม่แดกกันเลย
เออ ไม่กินเลย
เห็นปะ ติดคอแล้ว น้ำเสนอมากลู่เลือด
อร่อยไหมอร่อยเอาชิมชิมให้ดูหน่อย ลู่ลู่
อันนี้เป็นลู่เลือดนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินดิบอะ ไม่แนะนำอันนี้ก็คือทั้งเลือดแล้วก็เนื้อคือดิบหมดเลย แซ่บๆนะคะ
เอาน้ำก่อน
หวานมาก อืม
ส้มตำก็แบบสามสิบสี่สิบอย่างนี้เนาะไม่แพง
อร่อย
เสิร์ฟน้ำค่ะเสิร์ฟน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เตรียมให้เพื่อน หลายแต่ว่าเขาอะเอาต้มแซ่บเนาะเอาต้มแซ่บมาให้ โอ้โหเพื่อนกินกินกินไม่มองเลยค่ะ
อืม
ความสุข
มามา
อารมณ์เหมือนแบบไม่ได้กินข้าวกันมาหลายวันเนาะ
ทั้งหมดอ่ะ
แต่ตามจริงอะกินทุกมื้อกินทุกวัน กินกันแบบหิวกระหายมาก นี่เขาก็แบบว่าหวานหวานนะหวานนำแต่ว่าอีบะเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันอร่อยอะ
ฉัน
หมูกุ้ง
สั่งมาทำไมอ่ะ
จิบ กำแล้วนะกำ
อันเนี้ยอร่อยมากมึงพลาด
อืมกินไม่ได้อะ
ไม่ค่ะ
เนื้อเหรอหรือว่าอะไร
หมูกูไม่กินเนื้อ
หมู อืม
เนี่ย
อันนี้เป็นเมนูแบบ top สุ secret ของเจ๊ต่ายเขานะคะ มาค่ะ
มันอร่อยมากทุกคน
อืม <laughs> เลิศมากตามด้วยพริกค่ะ อือหือน่าฟินมากนะคะ อ่ะผักผัก อือหือ <laughs> อร่อยของจริง มานะ ร้านอะไรนะ ส้มตำซุ้มอะไรนะ
คุณส้มตำ
ซุ้มส้มตำ
อร่อย
เดี๋ยวอีฟไปกินต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านว่ามันเป็นว่าเป็นยังไงน่านั่งหรือเปล่าอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้อีฟก็มาถึงบ้านแล้วนะ คือ <laughs> ว่าแต่แบบนั่งเมาส์อ่ะ เมาส์กันแล้วก็มาคือกินกันจนดึกอ่ะ ทุกคนประมาณคืออีฟไปประมาณบ่ายสามใช่ไหมอีฟกลับมาถึงบ้านนะประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆนะคะ เกือบสองทุ่มเนาะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ปิดคลิปอะไรเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็ตอนนี้น่าจะจะมาปิดคลิปก็แล้วกันเนาะก็จะบอกว่าที่นั่นนะคะ ก็บรรยากาศดีอาหารถูกนะ แล้วก็ เอ่ออร่อยด้วยนะคะ เมนู signature ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะ ที่อร่อยก็ตำไทยไข่เค็มก็อร่อยนะคะตำปูปลาร้าหอยดองก็อร่อยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนลาบลู่อะไรเงี้ยก็อร่อยเนาะยังไงก็ ไปกินกันได้นะคะ ไปกินกันได้อยู่หนองปิงนะ อยู่อ่าทางเข้าตรง จ่าหมูจุ่มนะคะ ตรงหนองปิงเนาะยังไงก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับร้านนี้ อ่า <laughs> ดูดูดูลูกชายรับอีกแล้ว ขี้อ้อนมากนะขี้อ้อนมากเอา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  จะแบบอยากให้แม่แบบจับอยากให้แม่แตะมาก อืมอาศัยความตัวใหญ่ไงดูตัวเล็กเลย ฮาร์ดี้ อยู่น้อยฮาร์ดี้โอ้โอ้โอ้ โอเค แม่กลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านแล้วครับ เอามือแตะเอามือแตะตลอดเอามือแบบแตะตลอดเฮ้ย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 คิดหน่อยมาจุ๊บจุ๊บเลย ค่ะ ก็ลาไปแล้ว ไปกินข้าวปากซีดเลยเห็นไหม <laughs> กินอย่างเดียว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงว่าแล้ว